สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ่าวดำครับ
ปลาที่เขาไปเก็บมาเบิ่งมื้อเนี่ยพี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ มึงดูค่ะ สอนบ่พี่น้อง สาวเฉิ่มก็เลยสิคัดหาเนี่ยค่ะ พวกปลาอีไทยไส้กลางกับปลาสูตรเนาะ สิคั้นส้มไว้กินพี่น้องค่ะ บ่ได้ไว้ขายเด้ สิเอาไว้กิน สิเฮ็ดส้มไว้กินเนี่ย จังซี้ สิฟ้าวไปคั่วมันสิบ่สด คั้นส้มไว้จะกินดิบ ผู้ใดอยากปิ้งก็ปิ้ง โอ้ย อีหยัง โอ้ ตกใจหมด ปลาไหล โอ้ ตกใจหมดเลย ปลากระเดิดเอาบ่น้อ กินบ่ปลากระเดิดอะ กินติ เบิ่ง ข้อยสิแยกปลากระเดิดไปเพราะปลากระเดิดกัน เลือกปลาเนี่ยพี่น้อง เบิ่ง พาไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะ สาวเฉิ่มสิคั้นปลา นี่นะ ปลาที่เฮานำไปใส่คั้นส้มเด้อค่ะ สิเป็นปลาตระกูลนี้ ปลาอีไทยกับปลาสูตร อันนี้ปลากระเดิด จะปลากระเดิดไปนำอยู่ดอก ปลากระเดิดสิลองเฮ็ดแบบว่า คือแม่ตู้เฮ็ดนะ แล้วเอาครกตำเอาดิ คือจั่งอันแน่นดีอยู่ซะดอก เออ จังว่า ได้แล้วพี่น้องนี่ค่ะ ปลาที่เราจะมาเฮ็ดเป็นปลากระดาษเนาะค่ะ นี่พวกนี้ ปลากระดี ปลากระดีขาวแล้วก็ปลาสูตรนี่ละ อันนี้จะเฮ็ดส้มค่ะ เฮ็ดเอาหลายแน่ บัดเทื่อมันแซ่บมันนัว ต้องใส่คำว่าบัดเทื่อเด้ เพราะว่าอย่างตี้ สาวเฉิ่มก็บ่มั่นใจคือกันว่าแต่ละรอบสาวเฉิ่มสิเฮ็ดแซ่บทุกรอบบ่ แต่ว่าทุกคนได้กินส้มปลา สาวเฉิ่มจะบอกว่าส้มปลาสาวเฉิ่มแซ่บเนาะ เพราะว่ามือหนักคั้น อันนี้บัดเทื่อได้ไปฝากไปต้อนเพิ่นผู้ไปเก็บปลานำกันเนาะ เทื่อมันเด่นนั่น นี่ค่ะ เลือกมาก็สิเป็นปลาสูตรกับปลาอีไทย คือสิเนื้อดีสะดอก ก็เลยเอามา ก็มีคุยลามนำ นี่ปลาขาวคุยลาม ขูดดีๆเด้อค่ะ ให้สะอาดสะอาดเลย เพราะว่าเฮา บางทีเฮาอดบ่ได้ว่าเฮาว่าจะกินปิ้งกินหยังซี้ล่ะ คันมันเป็นมาเฮาก็ลงสีกสดไปนะ ตัดหัวเลย เพราะว่ามันเป็น บ่แม่นปลามอง บ่แม่นปลาสะดุ้งนะค่ะ มันเป็นปลาเนี่ยก็ ส่วนหนึ่งก็เฮ็ดปลาแดดเดียวเด้อพี่น้องนะ เฮ็ดปลาแดดเดียวนำค่ะ นี่ล่ะ คั่วปลา เฮ็ดส้มปลาเนาะค่ะ วิธีเฮ็ดส้มปลา เฮาก็เลือกปลา แต่ซุมื้อนี้ผู้ใดเพิ่นเฮ็ดเก่งน่ะ ผู้ลางเฮียน เฮ็ดฮอดส้มปลาคาบของ อีหลีดิ อันดับแรกก็คั่วปลาให้สะอาดก่อนนะค่ะ นี่ล่ะ สาวเฉิ่มคั่วปลาก่อน
นี่
พี่น้องนี่ค่ะ คั่วแบบนี้ออกเด้อค่ะ บัดนี้ได้ปลาสูตรเห็นปะ งามปะ เฮาก็มาจกท้องเนาะค่ะ ให้สะอาด ก่อนเฮาจะไปเฮ็ดกินส้ม แต่ว่ามันโตใหญ่อยู่ สาวเฉิ่มจะคั้นแตกบ่บุ บ่รู้คือกัน ก็บ่แตกแน่ก็บ่เป็นหยัง สีกินคือสิแซ่บเนาะ บ่ซั่นเฮาก็หยังก็เขาเอิ้นน่ะ ปิ้งกินก็ได้ สิคั้นไว้ให้เพิ่นนำตัว บัดเทื่อมันแซ่บเด้ ก็อย่าไปให้เพิ่น ถ้าบ่แซ่บก็บ่ต้องให้เพิ่น อุ๊ย นี่ล้างออกพี่น้อง อยู่กับปลากับก้างอันตรายอยู่เด้ แดงๆ เสียเขาก็ออก ยามคั้นมันค่อยงามพุ้นน่ะ โดนล้างแล้วนะขาวดีปะ เฮาก็คอยเฮ็ดไปจนเฮาเฮ็ดเป็นนั่นล่ะ บ่มีผู้ใดเฮ็ดเป็นแต่แรกดอกค่ะ พ่อแม่เฮาสอนเฮาก็จื่อเอา เฮ็ดส้ม
ตอนแรกก็บ่เฮ็ดเป็น
<laughs> สาวหมวยจะเฮ็ดเป็นปะ
บ่เฮ็ดเป็น ก็แรกๆ ก็บ่เฮ็ดเป็นก็ไป
มันสิซื้อกินดอกติ ซื้อกินก็ได้เนาะ แต่ว่าอันนี้เฮาว่าเฮาอยากเฮ็ดกินเองซื่อ เฮาได้ปลาสดๆ มาน่ะมึงเนี่ย ล้างสามน้ำพุ้นเด้อค่ะ เดี๋ยวล้างน้ำนี่ ล้างน้ำนี่ แล้วสิล้างอีกน้ำหนึ่ง สาวเอา น้ำต่อไปบ่ยากดอก น้ำนี่ก็ต้องจกใส่จกหยังออกแน่เนี่ยค่ะ เดี๋ยวล้างให้สะอาดก่อนเนาะ เนี่ย คืบน้ำทองเนี่ยเอาออกหมดจนสะอาด นี่เอาอีกน้ำหนึ่งพอบัดนี้พี่น้อง ก็บ่แนะนำให้กินส้มปลาดิบดอกค่ะ แต่การเฮ็ดส้มปลา มันก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง เฮาก็กินสุกก็ได้เนาะค่ะ บ่ได้แปลว่าจะต้องกินดิบเสมอไป นี่เราก็ทำแบบกินสุกก็ได้นะคะ เป็นส้มปลามาแล้วก็มาห่อใส่ใบตองปิ้ง เพราะว่าสาวเสริมสิบ่ได้เฮ็ดเป็นโตโคโลเคเลจั่งซี้เด้อค่ะ สิเฮ็ดคั้นแตกพุ้นน่ะ พลังสาวเสริมใส่เกือบหมดพุ้นนี่นี่ เรียบร้อยบัดนี้ค่ะ เฮาก็ซาวขึ้นสะเด็ดจากน้ำเลย เตรียมคั้น ใส่สามนั่นหมดปะเนาะนี่เนาะ มันสิ ปั้นให้สะเด็ดน้ำแล้วล่ะพี่น้อง เนื้อปลาเด้อเอ้ย งามบ่ ฟักอั่วก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ปลาหยังก็แซ่บ ฟักอั่วขอให้ดูฟัก ปลากระเดิดน่ะแฮงคัก แซ่บไปดีละอั่วน่ะเนาะ จังว่าหาซื้อเครื่องปั่นดีๆ นี่นะ เฮามาเฮ็ดตั้งแต่เนี่ย ตัดหัวตัดหัวหลับ เอาเข้าเครื่องโลดเนี่ย ปลารวมน่ะ มันสิละเอียดดีปะ เรียบร้อยค่ะ ปะเนี่ย โอ้ ส่วนสิได้กินส้มเนาะ ขอซื้อเพิ่นกินอยู่ดอกค่ะ ได้ปลาแล้วเฮาก็สิมาเตรียมเกลือ ปลาสะเด็ดเรียบร้อยแล้วนะค่ะ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็ซาวด้วยเกลือ เกลือนี่ปกติคนโบราณเพิ่นพองเอา เพิ่นพองใส่หยังติ ใส่ก้นถ้วยเนาะ เกลือเนี่ยค่ะ แต่ว่าของเฮาบ่แม่นคนโบราณ เฮาก็เลยบ่พองเลย เฮาก็เลยซาวเอา แล้วเฮาก็ซีมเกลือเนาะ แล้วก็ชูรสเด้อค่ะ ชูรสสองช้อนโต๊ะพอละ แซ่บๆ เกลือชูรส นี่ กระเทียมสาวเสริมจะใส่หลายแน่เด้อ เพราะว่าปลาหลายรอบนี้ ถ้วยน้อยหนึ่ง พี่น้องกะ ส่วนหลายกะคั้นส้มเนื้อ ส้มปลา ส้มหยังกะคล้ายๆ กันเนาะ แต่ว่าส้มปลานี่บ่ใส่น้ำตาลเด้อ บางส้มมันใส่น้ำตาลไปนำเนาะ หน่อยหนึ่ง มันสิใส่ก็ได้พุ้นล่ะเสริมก็บ่รู้แต่เราก็บ่ต้องใส่ นี่ ลงไปถ้วยหนึ่งเลยค่ะแล้วก็โขลกให้ละเอียดเพื่อความเข้าเนื้อเข้าหนังดี ตำเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะเอาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะพอแล้วเราก็เอาลงไปเลย จะได้คั่นเทื่อเดียวเด้บ่มีว่าคั่นก้อนคั่นหลัง
น้องพูด
นี่
หิว <laughs>
กระเทียม อันนี้คั่นกินเองเด้อพี่น้องนะไม่ได้เฮ็ดขาย สำหรับพี่น้องท่านใดเพิ่นได้ปลาได้หยังมาเพิ่นก็อยากคั่นก็ลองเบิ่งก็บ่รู้ว่าจะเป็นอันหยังก็สม มากมายส่ำใดแล้วก็ข้าวเหนียวซื้อข้าวเหนียวเบอร์หนึ่งมาเลย ก็จะแซ่บ หลายปะประมาณก้อนหนึ่ง เดี๋ยวค่อยใส่เพิ่มหลังก็ได้ ใส่ข้าวหลายมันก็สิเงยมันบ่แม่นส้มปลาตอนเนาะส้มตอนนี่เพิ่นซาวเอา เพิ่นหมักก่อนเนาะค่ะแต่ว่าส้มอันนี้เฮาเนี่ยบ่ได้หมักก่อนเฮาสิคั่นให้มันแตกเลยซะส่วนมากแบบนั้น ส่วนหลายนะคะ เนี่ยส่วนหลายสิคั่นแบบให้เข้าแตกไปกับอันหยังก็
กระเทียมกับปลา
กับเนื้อปลากับหยังน่ะเข้ากันไปเลย บ่ได้แบบว่า เป็นปลาแซ่เป็นโตเด้ ได้ปลางาม ปลาหางแดงมาได้มื้อเนี่ย ทั้งปลาสูตรทั้งปลาหยังก็ ปลาอีไทยเนาะปลาอีไทยหน่อย ปลาอีไทยหน่อยบ้านเสริมเอิ้นปลาอีปุก นี่คันบ่ได้เฮ็ดเป็นโตน่ะมันก็คือสิคั่นประมาณนี้เธอว่าบ่ สาวแบบนี้ แล้วมันก็จะเป็นอันหยังก็ใส่น้ำข้าวหมวกบ่สะดอกเพิ่นใส่อันนั้น นี่ยังบ่บีบสาวก่อน แล้วค่อยสิบีบ บีบจนปลาแตกพุ่นน่ะสุดเสริมคั่นส้มนะอีหลีเด้ บ่ได้คั่น บ่ได้อันหยังก็ หรือสิลองเฮ็ดเป็นโตจั่งซี้บ่บั่มเอาไว้ปิ้งบ่ ลองจักเทื่อหนึ่งบ่
ปิ้งเป็นโตโตนี่มา ปลาส้มนี่มา
เอ้าปลาส้มหรือว่าเคยหมกปิ้งน่ะ
เธอขั้นมากันเป็นปลาปากกันเลย เออเธอมักไป
อันนั้นเหม็นเป็นดองต้นน่ะ ดองเอาบ่คือคั่นเด้
อันนี้ขั้นเลยอันนี้ขั้นเลย เออขั้นเลย
อันนี้สาวเสริมสิบีบได้ป่ะเนี่ย อีเดียสาวเสริมสุดท้ายแล้วก็สูตรทั้งหมดเนาะ
แม่น เรียบ
มันค่อยกินง่ายพี่น้อง บีบออกรสนี่ตั้งแต่ค่ะพูดนะเห็นมั้ย เนื้อปลาน่ะบีบออกแบบนี้เลย มันก็สิเข้า เนื้อเข้าหนังดีกว่ากันนะคะ ขั้นตอนนี้ก็สิใส่พลังแน่เด้อค่ะเพราะว่าเราเสริมสิบีบปลาให้มุนเลย แต่ว่ามันก็บ่ได้ละเอียดคือเราฟักเด้ บัดเราไปกินเนื้อเพิ่นก็ไปอยู่เพราะเนื้อก็มีอยู่แต่ว่า มันก็แข็งเข้ากันโลด คือจั่งปลาส้มสาวเฉิ่มคือจั่งส้มปลาหยังก็เขาเอิ้นน่ะ ปลาส้มแบบอันฟักพู้นนะ ด้วยความพลังเขาเด้ เนี่ย บีบจนเนื้อมันออกมาแล้วมันก็เข้ากันแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็ยังเป็นตอนอยู่นี่ล่ะค่ะ บ่ได้อันนั้นหลายเพราะว่าปลานี่มันตัวใหญ่เนาะรอบนี้เขาคั่นส้มตัวใหญ่เด้เขาบ่ได้คั่นส้มตัวน้อย
เออ
หอมเด้
ตำได้บ่เธอสมมุติ
ฮะ
ตำได้บ่
ตำได้มีครกง่ายๆก็ตำโลด ผู้ลังเหียนเพิ่นยังว่าเวลาเพิ่นเฮ็ดขายน่ะ คันเฮ็ดแน่นๆอีหลีเพิ่นลงยำเพิ่นตัว เพิ่นซื้อเกิบมาไว้อันหยังก็เกิบเฉพาะคั่นปลาเขาก็บ่รู้ดอกว่ามีอีหลีบ่ เพิ่นว่าเฮ็ดแบบนั้นก็ได้ไผสิกล้าเฮ็ดเนาะ เฮาเฮ็ดกินน้ำหน่อยนี่ล่ะจังว่าบ่อยากซื้อกินญ้อนหยังนะพี่น้องว่าน่ะ มันเป็นปลาดิบไง เฮาก็ว่าเฮาเฮ็ดกินแล้วเฮาก็สะอาดเฮาสุดๆล่ะ เฮาก็คิดว่าเฮาก็เลย เฮ็ดกินได้ เป็นมื้อจังพุ่นเด้อนี่ คั่นไปก้อนส้มซะเสริมคั่นจนส้มค้ามือ ใส่กระปุกก็ได้ใส่อันถุงก็ได้
บ่หมด
บ้าพุ่นนะ
ได้แล้วล่ะเธอฉันว่า
แข็งแล้วพี่น้องโจโก้ อ้าวเสียดายเด้
ได้ละ
มันหนาวเนาะ
หลายก็บ่เป็นไง
<laughs> มันหนาวกับสิ3-4คืนพุ่นล่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นโตป่าป่ะบัดเนี่ย มึงดู โตป่าป่ะอ้าว เขาก็มีพลังหลายๆก็สิคันขาอยู่ นี่ มือจังละ ใส่กระปุกไว้น้ำพี่น้อง ไปเนี่ย เนี่ยเพิ่นเอิ้นว่าส้มได้บ่มีเน่าเนี่ยพี่น้องคันๆละใส่ปิ้งแบบเนี้ย
นั่นล่ะเขาตักเอาบ่วงตักเอามานี่
เดี๋ยวซ้ำนี่พอเพราะว่าเพื่อน้ำเพิ่น ขึ้น ผ่านเค้กพี่น้องคะ มันได้แต่เนื้อปลาดีๆเนาะ สูตรเนื้อก็สุดยอดพุ่นละ
อีก ตับหนึ่ง
ดูอ่อนซ้อนนี่ ลงไป สีบ่ออกพุ่นนั่น
กิโล
ปิดไปเฮา โอ้งามนี่เนาะใส่ปิ้ง ดูพี่น้อง ใส่ปิ้งใส่ปิ้งใส่ปิ้ง
เอ๊ะใส่ถุงครับมานี่
กระปุกเฮาเต็มเฮาก็ใส่ถุงไว้อันนี้เพื่อให้อัน เพิ่นนำ คันกระปุกแซ่บก็แม่นถุงแซ่บเด้อ
ถ้ากระปุกบ่แซ่บบ่ต้องให้ติ
คันกระปุกบ่แซ่บเฮาก็บ่ต้องให้เพิ่น ก่อนใหญ่อีหลีพี่น้องพุ่นน่ะ
เฮียบ่
เสร็จละ ส้มปลานี่ต้องมองข้ามแบบนั้นเนาะค่ะ ถ้าไปเห็นแบบว่าส่ำสาวเฉิ่มเฮ็ดส่ำนี้นี่ ไปกรรมวิธีที่เพิ่นเฮ็ดอีหลีนี่ สาวเฉิ่มว่าหนักกว่านี้ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดปริมาณหลาย อ่ะ ปิด เอาถุงมาห่อเนาะ นี่ หนึ่ง เสร็จไปส้มปลา มัดอันนี้ก่อนเธอ ค่อยงามเด้ ถ้าไม่ค่อยงาม คั่นปลาได้ก็ไม่งาม คันใส่ปิ้งนี่คือปลาส้มนี่งามเนาะค่ะ เดี๋ยวเวลาสาวเฉิ่มส้มเป็นแล้ว สาวเฉิ่มก็จะมาอัดคลิปกับพี่น้องคือเก่า ถ้าชิมฝีมือ แซ่บก็ว่าแซ่บ บ่แซ่บก็บ่ได้เห็นคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก็คงจะได้เอาถิ่ม แต่ว่าสาวเฉิ่มคิดว่ารับรองรับประกันเลย ผู้ใดได้ชิมส้มฝีมือสาวเฉิ่มนี่ หมู่พวกหรือว่าญาติพี่น้องนี่ต่างก็ติดใจกันหมดเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ได้ปลาสดๆมาอดบ่ได้ค่ะ ก็เฮ็ดปลาส้มปลาซอย ผู้ใดบ่กินดิบก็ต้องปิ้งสุกเด้อค่ะ เฮ็ดจั่งซี้บ่แม่นว่าเฮาสิกินแต่ดิบเนาะ กินสุกก็ได้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ